ใครกำลังหารถเก๋งตัวท็อปผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาท ผมแนะนำคันนี้เลย Honda City หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบสอง นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ไฟตัดหมอกกระจังหน้าตัดคิ้วโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยนะครับ ล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ พร้อมกับมือจับโครเมียมที่ประตูทั้ง สี่ บานนะครับ มาดูฝั่งหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเริ่มต้นด้วยที่เซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดแบบนี้ ไฟท้ายแบบ Minor Change นะครับ เครื่องยนต์แบบ i-VTEC นะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถจุของได้เยอะนะพร้อมถาดกันรอยแบบนี้เลยนะครับ มุมซ้ายขวาเดิมบอดี้หลังเดิมฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ ภายในนะครับมาพร้อมกระจกไฟฟ้าปรับออโต้ที่ฝั่งคนขับนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าสามารถพับได้นะครับ เพิ่ม tweeter คู่หน้านะครับ เลขไมล์แท้แค่ สองแสนสามหมื่น โลนะพวงมาลัย multifunction พร้อม paddle shift เกียร์ manual ให้ด้วยนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ครับพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ ภายในนะครับคอนโซลสีดำภายในดำเบาะหนังสีดำนะครับ ด้านหลังค่อนข้างกว้างเพียงพอต่อการใช้งานไม่ว่าจะเป็นใช้งานคนเดียวใช้งานในเมืองใช้งานสำหรับเป็นรถครอบครัวก็ใช้งานได้นะครับสำหรับใครที่กำลังหารถเก๋งขนาดเล็กนะ แต่ตัวท็อปด้วยนะครับผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทผมแนะนำคันนี้เลย Honda City หนึ่งจุดห้า